Why did you save me?
นะต่อกันเลยครับท่านผู้ชมก็ ไม่ต้องพูดอะไรละ
I was created
ทำไมเขาถึงช่วย ฉัน
by him.
ถูกสร้างขึ้นโดย เขา
Every hero has a weakness.
But the ritual was activated because of me.
ฮีโร่ทุกคนต้องมีจุดอ่อน มันเกิดขึ้นนี้เพราะฉัน
There's still time.
ยังมีเวลาอยู่
We have until the sun is completely eclipsed.
เรามีเวลาจนกว่าพระอาทิตย์
But
จะโดนครอบจะ
how are you going to enter the building?
อันนั้นก็พอเถอะ
The entrance is...
จะเข้าไปในนั้นได้ยังไง
Where there's a will, right?
มีทางเข้าเสมอใช่ไหมล่ะ โอเคไม่ใช่14ครับก็ต่อกันเลยก็ power up มีอะไรอัพไหมไม่ต้องละมั้ง ซื้อ ยานี่เล่นมายังไม่ใช้สักอันเลยเนี่ยรู้สึกใช่ไหม ไอ้ห่านไม่ได้ใช้สักอันเลยโอเคไปเลยดีกว่า มา เจอบาซูก้ากูเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรรอดอ่ะ ก็คือตอนนี้ให้เราตอนนี้ก็คือเนื้อเรื่องก็คือเหมือนกับว่าไอ้อาร์เรสมันได้เป็นไอ้อะไรนะเป็นอาคาน่าเป็นแบบเป็นไอเทมพิเศษอะไรเงี้ยไป ซึ่งก็ถ้าเกิดตอนนี้มันก็ได้พลังไปแล้วถ้าเกิดอะไรนะไอ้พระอาทิตย์ถูกครอบงำอะไรไปแล้วก็จะทำให้โลกกลายเป็นนรกอะไรเงี้ยก็โอเคเราก็ต้องจัดการมันนะก็ตามนั้นแหละ ก็ยิงไปแล้วกัน หลบไม่โดน เอาสักตัวหนึ่งน้องเอาสักตัวหนึ่งมายิงเข้าไป เข้าไป เข้าไปสลับยิงสลับยิง <laughs> ตายหมดแล้วศัตรู ยังไม่รู้เลยมันเอามาส่งตัวอะไรมาสู้กับเรายังไม่รู้เลยเนี่ย มาตัวอะไรมาสู้กับเราวะ เมื่อกี้ยิงอย่างเดียวก็ชนะแล้วเอาไปไหนละทางไปทางไหนละมืดเหลือเกิน ทางนี้แล้วกันม้วนหน้าไป สักทางอ่ะโอเค นู่นไงเห็นโอบละชัดเจน เก็บเก็บเก็บ อยู่ไหนฮะ อยู่ไหนอะ อยู่นู่นโอเค โอ้ยโหโดนยิงเป็นครั้งแรก มันทำไมฉากมันบังเว้ย เข้าไป ฮะ ทีละตัวน้องทีละตัวทีละตัว ไม่ต้องห่วงน้องกระสุนที่เยอะแจกหมดแหละไม่ต้องห่วง กระสุนที่โดนทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วงน้องแจกทุกคนอยู่แล้ว Combo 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 เสยเสยเสยนี่เตะเตะแล้วสับโชว์นี่เป็นไงล่ะ ขึ้นแทงไม่โดน เอาอะไรเนี่ย Dante ฟันอะไรเสยเตะเตะสับ เสยอิสเตะเตะสับเป็น combo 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 ยิงอะไรไม่รู้อะยิงไปก่อนช่วงนี้ มันเล็งเองแล้วก็ยิงไปอย่างเดียวอะทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ใช่ตูมันเยอะๆจังวะ ไอตัวที่มันบินๆก่อนดิ Dante ยิงให้ถูกตัวเลยดิ เดี๋ยวก็ตายแล้วไม่ต้องห่วงนะ ลงมาลงมาลงมาไม่ลงอีกอุตส่าห์ยิงตั้งนานไม่ลงมาเตะก็ได้นี่กระโดดเตะเลยทีเดียว เอาบาสก้าไปยิงแจก แจก จะตายเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ย โดดยิงมั่งจะเห็นศัตรู เตะเตะสับนี่คอมโบได้ด้วยไม่น่าเชื่อ มาแก้วอ่ะ เตะเตะสับนี่ แทงฮือฮือเช่ย่าฮือฮือนี่แรงเอเลยทีเดียว Are you ready แล้ว เตะเตะสับนี่เตะเตะสับโอ้โหคอมโบอื้ออื้อเซย่านี่เรียบร้อยตายโอ้โหโคตรหล่อ ไปไหนต่อวะทีนี้ โอเคเดี๋ยววิ่งหาแป๊บนึง อันนี้วิ่งมาขวาไม่เจอ วิ่งกลับมา มันจุดเริ่มต้นแล้วหรือเปล่าโอ้ย ไต่กำแพงทำไมวะเนี่ย เจออีกแล้วเหรอ พอแล้วมั้ง โอ้ยโอ้ย โดนเบิ้ลเลยทีเดียว ย่อ ที่เดิมนี่หว่า เออ เออเออเออ โอ้ย เออ มายิงกันยิงกัน เออเออ โอเคเพน เสียเวลาละไปดีกว่า เป็นเวลาของเสือเพนแล้ว อันนี้มั้ง นะเจอบันไดแล้วเอา เลี้ยวซ้ายแล้วกัน ม้วนหน้าไป Shut up Don't care อย่ามายุ่ง นะเจอละเจอโอบละป่าตามโอบไป จะตีลังกาไปอ๋อ Dante เฮ้ยทีนี้มันคุ้นๆไอ้ตรงนั้นดีกว่าไอ้ตรงจุดไอ้นั้นอะ ไงโอบเจอโอบตามโอบครับช่วงนี้อ่ะประตูมาจัดให้ โอ้ย โอ้ มันไอ้นี่มันโยนของจังวะไอ้นี่ก็ เสย ย่อย่อ เย่ เฮ้ ห่วย เล่นแปลงร่างยิงแม่งเลย หมดยังโอเค ตามอบไปอะไม่มีอะไรมองก็ตอนนี้มองไม่เห็นเลยก็ตามอบไปแล้วกันจังหวะนี้อะ เนี่ยเจอท่อนแสงนั้นก็ใช่แล้วเอ้ยเห็นแบบๆนี่น่าจะทางนี้แหละ เข้าไป จริงๆแล้วมินิสเต็ปมันมีวะมีแต่เราไม่ได้อัพดาบเปล่า เดี๋ยวต้องลองอัพดาบแล้วอย่างนี้อยู่ไม่ได้ละ เล่นอะไรของพวกมึงเนี่ยมาแปลงร่างแล้วไม่กลัวแปลงร่างแล้ว โอ้โดนฟันแรงกันนะเนี่ยมันยิงตีเราแรงกันนะเนี่ย ห่วย มันเยอะแท้ เยอะแท้ เตะเตะเสยนี่ สองตัว ได้เลือดฟรีดีมาก เรียบร้อย <laughs> เตะกาอากาศนี่เดี๋ยว Dante เอาเลยอะ จะเตะโดนยังไงเนี่ยเฮ้ย ค่อยแปลงร่างตีวะแล้วเราไม่ได้แปลงร่างเราแปลงร่างตีมอนไปหมดแล้ว ได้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  ไม่โดนเลย เออนั่นแหละ แกละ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  แกละแกละแกละ เรียบร้อย อะไรวะเดมอน โอเคไม่รู้อะไรแต่ตีไปแล้วก็ช่างมัน <laughs> ตีไปก่อนช่วงนี้ มามีอะไรอีก อะไรเนี่ย น่าเกลียดน่ากลัวหีแหวะแหวะแย่แย่แฉะแฉะ โหอะไรวะเนี่ย เก็บนั่นแหละ มันคืออะไรวะเนี่ย อ่ะ ฟันก็ไม่ได้สำรวจได้อย่างเดียว อ่ะเจอตาละ สับแม่งก็ไม่เข้าอีก ไอ้ตรงนี้ล่ะ อ๋อโอเคเข้าใจละคือมันให้เราไปหาไอ้อะไรนะไอ้ที่ฟันกาอากาศไอ้พวกฟันเมื่อกี้ให้ครบใช่ไหม ประมาณ 3-4 จุดแล้วมั้งเดี๋ยววิ่งไปหาเดี๋ยวนับก่อนมีกี่จุดเสียเวลาเนี่ยรู้ไหม1 2 3โอเคมีประมาณอีก3จุดใช่ไหมว่า4นี้ตีไปแล้ว โอเคอีก3จุดนะโอเคไปหากัน โอ้เสียเวลาจริงโว้ย ทางไหนทางออกเนี่ยเอา ออกกันนะครับทางออกหาไม่เจอ มืดเหลือเกิน เฮ้ย ทางออกเมื่อกี้นี่ว่าถูกแล้วออกเร็วเร็วม้วนหน้าม้วนหน้า มองทางออกไม่เห็นนะเนี่ย เอาไปไหนละ ออกข้างไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทางออกไหนอยู่ไหน นี่ทางออกหาตั้งนาน โอเควิ่งหาเหมือนเดิม อันนี้ตีไปแล้ว เฮ้ยบวบนี่หว่าเมื่อกี้แวบ ใช่มั้ยนานไงใช่ละ ต้องไปล่างขึ้นไปเอาโอเคเดี๋ยวไปเก็บเกจแปลงร่างมาอีกทีนึง ตอนนี้หาไอ้อันนั้นก่อนดีกว่าไอ้พวกอะไรนะ ไอ้ ที่ตีกันกระโดดหาไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้ ม้วนหน้าม้วนหน้าม้วนหน้ามันอยู่แถวนี้แหละ อยู่ไหนวะอ่ะ มาแก เอายิงเข้าไป ยิงลูกซองบาซูก้าตามแล้วยิงปืนพกซ้ำครบเซต แจกกระสุน รัวปุ่มเมื่อยนะเนี่ยกดค้าดีกว่าเบื่อแล้ว กดค้าแล้วกันเมื่อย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  อบแดงอยู่นู่นน่ะ อยู่นู่นเปล่าวะ ทางไหนวะ โอเคเดี๋ยวหาเรื่องกันแป๊บนึงครับ ม้วนมีตีลังกากับหลังนี่ ตายทีดี พอจะตายโด อยู่ไหนวะ ไม่มีทางนี้โอเคหาต่อไป มืดไปหมดเลย ฉากโคตรมืดอะตอนเนี้ย ตู้แก้วเหรอไม่เอาไม่สู้แล้วขี้เกียจ นี่ปะ ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนบ้างเนี่ยโด มันหายากนะรู้ไหมมันมืดเงี้ย ไปสอบนี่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 ไอ้ ย่อ เพื่อ ลอยได้นี่ลอยไปลอยไปลอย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 นี่เรียบร้อย โอ้ยเอาเยียบเลยตอนนี้ เย่ย่อฮือฮือย่อย่อฮือฮือเออ ฮือฮือย่อฮือฮือ ฮือฮือย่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 อโอเคเจอคอมโบใหม่ละ ย่อย่อ แทงฮือฮือย่อ ฮือฮือย่อ จ้อจ้อฮือฮือจ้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 อนี่ชูจ้อเย่อย่อเออย่อฮือฮือย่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 อ ได้หลายยาแล้วอ่ะ โอบนี่ว่าเก็บโอบฟรี ย่อ ยื้อยื้อยื้อย่อย่อ ตายไหม ตายครบมา ไม้แก้วศัตรู ยื้อยื้อย่อยื้อย่อย่อเรียบร้อย แล้วไอ้อันนั้นอยู่ไหนวะ ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย เจออยู่อันเดียว เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย อ้าวมีกระตัน ฮึบ นี่มันด่านแรกนี่ว่ะโอเคเข้ามาอาจจะมีมั้ง เจอแก้วอ่ะ ฮือฮือย่อยือย่อย่อ ฮือฮือเช่ย่อนั่นไงเจอแล้วอะไรเนี่ย ฮือ โอ้ยฟ้าผ่า ฮือเช่ย่อย่อ อืออืออือเอาฟันบ้าง พูดอะไรทีแล้วฟันบ้างก็ต้องฟันหน่อยนะ โอ้ย แปลงร่างแล้วติดแล้วเนี่ย กระหน่ำกระสุนแจกเรียบร้อย เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ เจ้าเหรอเจ้าเหรอนี่ยิงเข้าไป อืออือเฮ้ย่อย่อโอ้ยฟ้าผ่า เฮ้ย ได้ดาบใหม่ ก็เหมือนเดิมอะดาบผ้าก็เหมือนเดิมเอ้ยเจอแล้วนี่ไงเจอแบล ชาติที่หาไม่เจอแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งไม่น่าเชื่อ อืออือเช่ย่อ แทง ไม่หมดอีกเหรอ เยอะแท้ เสยอืออือเอีย นี่รัวไปเลยสตอมนี่เย้ อืออือเจ้า เรียบร้อย ไงจ่ายของฟรีดีมาก เอามา อ้าว โอ้ไม่ได้ทำแอนิเมชันนี้ตั้งนานท่านี้ <laughs> เฮ้ยไอมิเลตได้อันใหม่อีกแล้ว ฮุสนี่รับแปลงร่างอันนี้ท่าเดิมเลยทีเดียว อ๋อ ชั่วนี่เป็นไงล่ะ อย่างหล่อ จริงในแม่เมจิกสโต ใช้ทำอะไรได้วะ กดดูก่อน Equip Amulet นี่ อันนี้เหรอที่เราใช้ เพิ่มเลือดได้เร็วขึ้น อันนี้เพิ่มการโจมตีอันนี้เพิ่มเลือด เพิ่มโจมตีดีกว่าฮะไม่ค่อยสนใจเรื่องนั้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยสนเรื่องเพิ่มเลือดเพราะเลือดเราไม่เสียเลือดเราไม่เท่าไหร่อะเลือดเรามันเยอะเยอะเยอะจะตายห่านอยู่แล้ว เรียบร้อย โอเคได้2อันละหากี่อันนะ2อันป่ะหรือหา3อันหรือหา2อันหรือหาอันนึง อะไรอะแป๊บๆอ้าวหายไปละ เจออะไรอีก แจกกระสุนเข้าไปก่อน แถวนี้น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เข้าเนี่ย เนี่ยเจอซอกนี้ก็เข้าไป ซอกเนี่ยโอ้ฮือฮือย่อย่อยืยยืย ยืยยืยยืย ยืยยืย ยืยอืออือเอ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 อ เป็น combo เลยทีเดียว คือตอนนี้ผมเจอ combo มัน4 combo แล้วนะ เล่นมาตั้งนานเพิ่งเจอ4 combo อ่ะเฮ้ยทางไหนเนี่ยอ้าวโอเควิ่งขึ้นนี่ก็ได้อะ จะเอ๋ฮือฮือเย่โอ้ยฮือฮือเย่ฮือฮือเจอแล้วนี่ไง ฮือ อืออืออือศัตรูเยอะอีกแล้วยิงดีกว่า ฮือฮือเย่ฮือเย่ฮือ ตีลังกาหลบ โดดหลบ โดดยิงกาอากาศ แปลงร่าง รัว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  รัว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 หมดแล้วพอเก็บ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  แทงนี่ฮือฮือเช่ ฮือฮือเช่ ย่อย่อฮือฮือตีลังกาลบปุ๊บนี่แทงอืออ๋อ ไม่ได้ ฮือฮือเช่ ย่อ ฮือฮือเช่ย่ออะไรอะอะไรอะลบ ยิงไปก่อนคนนี้ไม่กวน กวนหัวกวนหัวกวนเหรอกวนเหรอนี่เรียบร้อยอืออืออือเช่ย่อฮือฮือย่อยือย่อย่อ ฮือย่อฮือ โดดยิงครับ แจกกระสุน เหมือนตัวที่เมื่อกี้มันจะกิ้งไปเพิ่มเลือดว่ะรู้สึกแป๊บแป๊บเจออีกตัวละ เอ้ยฟันไม่โดน ย่อฮือฮือเจ ย่อฮือฮือย่อโอ้ย ฮือย่อ เยส โอ้ย ฮือฮือย่อฮือย่อเออ ติดพิษเว้ยติดพิษเว้ย ไปไหน เรียบร้อยเฮ้ยเอ้ย ยิงเข้าไป ย่อฮือฮือย่อยืชยืชนี่เฮ้ยเฮ้ยย่อยืดย่อย่อ เสยนี่เรียบร้อย ตายไหมตายเรียบร้อย ผมไม่หมดอีกเหรอ ยืดยืดเจ ย่อแปลงร่างอื้ออื้อย่ออื้ออื้ออื้อนี่โดดเตะ โอ้ฟัน เฮ้ยสเตย์มีนี่มีสแนปมีนี่ว่ะเฮ้ยเมื่อกี้แวบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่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 มีโอ้ต้องแปลงร่างใช้โอ้มีเพิ่งช่วยคนพบ โอ้โห ไม่หมดอีกเหรอศัตรูเนี่ย เยอะไปแล้วนะเว้ย เอามาซูก้าไป ฮือเย่อือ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  เอ้ยเอ้ย ไปไหนไปไหนผมจริงๆเร็วเหลือเกินไปเร็วเหลือเกินเรียบร้อย เพ่นเร็วเหลือเกินพวกนี้ โอเคครบแล้วครบยังวะ อืออือย่อฮึย่อเฮือ อือฮือเรียบร้อย วันมออ๋อโอเคเมื่อกี้บอกอยู่ว่ามีอีกชิ้นฮะมีอีกชิ้นเอาไปหาอีกอันหนึ่ง อยู่ไหนวะอีกชิ้นนะอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ ผมเดาว่าอยู่ไอ้ตรงไอ้ที่ว่าเป็นห้องบอสกอริลลาที่ผมเจอตอนแรกๆอ่ะใช่ไหมเออน่าจะตรงนั้นแหละ โอเคชักรู้สึกว่าเล่นเกินเวลาเนี่ย20 กว่านาทีแล้วเนี่ย ประตูมันเยอะเหลือเกิน เออ ยิงเข้าไป เดินก็ได้วะขี้เกียจสู้เดินไปด้วยยิงไปด้วยอะ Dante ยิงแม่นเหลือเกินโอเค เราเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยเออน่าอยู่ในนี้แหละผมว่า เอา secret room เจออีกแล้วเหรอ อืออือเจย่อ อือได้ฝันละอือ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  แทง ยิงเข้าไป หมดไหมหมดไหมมีอีกไหม มาอีกอะ เจ ย่อ อืออือย่ออือ แทง เฮ้ยแทง ยิงเข้าไป มันก็ตายละโด ไม่ถึกเท่าไหร่พวกเนี้ย อืออือเช ย่อ เรียบร้อย แค่นี้ เนี่ยได้ละบวบ เอ้ยทำไมมันด่าที่แล้วผมไอ้รอบที่แล้วไอ้เสร็จที่แล้วผมไม่ได้ใช่ป่ะผมลืมเก็บใช่ไหม ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะเพราะว่าเก็บไปก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่อะเลือดเราเยอะแล้วแทบไม่โดนตีเลยยิงจะตายห่านอย่างเดียว ห้องนี้ป่ะ ไม่ใช่ ห้องไหนวะมันเปลืองเวลาคลิปวะเนี่ย ก็วนกลับมาละ แมปมันวนมากอะท่านผู้ชม เฮ้ยขี้เกียจสู้แล้วไม่สู้ อยู่ตรงข้างบนไอ้ตรงอบแดงผมว่ามันแถวนั้นแหละขึ้นข้างบนนี่ป่ะ เอ้ยอ่ะเจอแล้วดีมากว่าแล้วอยู่ตรงอบแดงจริงๆด้วย แปลงร่างก็ได้ ไม่โดนเลย เชี่ยอะไรเนี่ยไม่โดนเลย โดดตีเองก็ได้โดด เฮ้ย โอเคมันต้องฆ่ามอนก่อนไม่งั้นมันเล็งมอนไงมันจะได้ที่ monster ก่อนไง ต้องฆ่าก่อนนะยิงไป แปลงร่างยิงพอแล้วเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ รัวปุ่มตายมั้งตายไหมเร็วเร็วเร็วจะรีบนั่นแล้ว เอ้ยจะล้าเหลือเกินเร็ว ตายตายซะเถอะตายไปซะตายซะตาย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  ยังไม่หมดอีกเหรอ เลือดเยอะลูกเอามาเอานี่ก็ได้ เนี่ยครึ่งหลอด ไม่โดน เอ้ยไม่โดนเลยอ่ะอันนี้แล้วกัน โอเค โอเค เย้ฮึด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  เออ ฮึดฮึด ฮึดฮึด ฮึดฮึดเย้ ฮึดฮึดเย้เรียบร้อย yes ครบเรียบร้อยเพน บายละกูไม่อยู่ละจังหวะนี้กูม้วนหน้าหนี ด้วยความเหนื่อย ม้วนหน้า นี่ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหมจำได้อ่ะนายเจอบวมแล้วทางนี้แหละครับ โอเคจะไปล่างบินขึ้นไปก่อน นะได้กันละ เย้ เลือดเรามี2ทับแล้วโอ้โหสุดยอด เจออีกแก้วเหรอ โอ้ย ยืดย่อเอ้ยอืออือเอ้ยโอเคเพน ไม่สู้ ขี้เกียจแล้วเยอะไปไหนโอเคเนี่ยมาละนะ มีลูกตาโผล่ขึ้นมายีแบะ Part นี้จะยาวสุดยาวสุดในหมู่ DMC ภาคนี้แล้วฝันเลยทีเดียว บ้า มีแฟนตาซีเกิดขึ้น part นี้ยาวสุดใช่ไหมเนี่ยรู้สึกปกติ part ละ10นาที20นาทีเอง part นี้เกิดจะกิน30นาทีแล้ว อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอ๋อ เฮ้ยไอ้นี่คุ้นๆมึงมาอีกแล้วเหรอ มึง reuse model มากอะ Phantom อ่ะ แต่กูไม่กลัวก็กูมีปืนอะ นี่เอาไป <laughs> สู้ part นี้โคตรง่ายเลยดูดิ part ที่แล้วแม่งสู้แทบแย่อันนี้สู้โคตรง่ายอ่ะยิงเข้าไปยิงเข้าไปมีเลือดอยู่3หลอดนะแล้วก็ยิงเข้าไป อ้าวยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปตีลังกาหลบแล้วยิงเข้าไปตีลังกาหลบแล้วยิงอ้าวไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดเออยิงเข้าไป ยิงเข้าไปตีลังกาหลบแล้วโดดยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเอากันได้กันได้กันไปแปลงร่างก็ได้มา เออ จึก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  ย่อโอเคตีลังกาถอยมานี่เหมือนเดิม step เดิม โอ้ยท่าเดิมมันก็หลบ ยิงหลบ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป หุ้ยโดด กิ้ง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  เอาบาซูก้าไปแจกเออ เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วมึงตลกแล้วตลกโอ้ย ย่ออืออือเจย่ออืออือโอ้โอ้โดนโดนโดน แจก เรียบร้อย <laughs> มันสู้ง่ายจังภาคนี้ สู้อย่างง่ายอ่ะ คือกลายเป็นผุยผง จบ mission โอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับ อย่าลืมชอบแล้วก็ like subscribe favorite share แล้วก็คอมเมนต์ที่ชมกันมาก็โอ้พูดเร็วแล้วกัน <laughs> โอเคเจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ